กลับมาอีกแล้วกับคลิป skincare routine แบบซอง แต่งวดนี้เจมากับผิวที่มีริ้วรอยนะจ๊ะ ตัวไหนดีตามเข้ามาดูในคลิปนี้จ้ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์ วันนี้เจ๊กลับมาอีกแล้วกับคลิป skincare routine แบบซองนะคะ ก็คือจะเป็นขั้นตอนการใช้สกินแคร์ที่มาจากสกินแคร์ซองทั้งหมดก็คือราคาไม่แพงนั่นแหละ เจ๊เคยทำคลิปนี้ไปแล้ว1เวอร์ชันเป็นสำหรับคนผิวมันผิวแห้งผิวเป็นสิวใช่ป่ะทีนี้มีคอมเมนต์ข้างใต้บอกว่าเจ๊คะช่วยทำแบบผิวขาดน้ำหรือผิวมีริ้วรอยด้วยได้ไหมอะไรเงี้ยควรจะใช้ครีมซองตัวไหนดีอ่ะเจ๊ก็เลยงอกมาเป็นคลิปนี้ให้ดูนะคะ ก็จะเป็น skincare routine จากสกินแคร์แบบซองในร้านสะดวกซื้อนะคะทุกคนคะซึ่งตัวที่เจ๊เลือกมาเนี่ยก็เป็นของ POND'S นะคะเพราะว่าเจ๊ทำรีวิวของ POND'S ที่เป็นแบบโพสต์ภาพนิ่งอะไปหลายตัวมากที่แบบเป็นไซส์เต็มด้วยเป็นไอ้นี้ด้วยนะคะทำไปหลายอันมาก ทุกอันที่ทำอะก็คือเจ๊จะมีการลองใช้แล้วเก็บผลใช่ป่ะแล้วก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของริ้วรอยชัดที่สุดนะเจ๊ก็เลยเลือกเอาของ POND'S มานะทุกคน ซึ่งเจ๊เก็บผลให้ดูด้วย 7 วันนะคะ และนี่ก็คือปริมาณของทั้งหมดที่เจ๊ใช้ไปทั้ง 7 วันค่ะ จุ้ม <laughs> เยอะไหมก็มันจะเป็นในส่วนของเซรั่ม essence แล้วก็ครีมนะทุกคน นับดูแล้วเดี๋ยวนะ essence ไป 3 ซอง แล้วก็เซรั่มน่ะ3ซอง แล้วก็ครีมอีก 2 ซองนะจ๊ะ อ่ะตัวแรกที่เจ๊ลงคือ essence ลงน้ำก่อน essence แล้วก็เซรั่มถ้าเกิดว่าใครที่ผิวไม่ได้แห้งแบบเจ๊เป็นคนแบบผิวมีริ้วรอยแต่แบบว่าไม่ได้ผิวแห้งอ่ะเหมือนคนผิวขาดน้ำก็คือมีน้ำมันอยู่แล้วแหละแต่น้ำข้างล่างมันขาดก็ไม่ต้องใช้ครีมต่อนะคะแต่เจ๊เป็นคนผิวแห้งเจ๊ก็จะใช้ครีมต่อนะคะซึ่งเจ๊ก็เลือกครีมของ POND'S นี่แหละมาเพราะว่าครีมของ POND'S ตัวเนี้ยเจ๊ก็เคยทำรีวิวคู่ไว้เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้ผลดีนะคะฉะนั้นเจ๊ก็จะใช้ตัวที่เคลมมาเรื่องริ้วรอยทั้งหมด3ตัวเลยนะคะไปดูผลการใช้งาน7วันจ้ะ วันแรกของการเริ่มใช้สกินแคร์แบบซองของเจ๊เดี๋ยวเจ๊มาอัปเดตผลกันก่อนว่าผิวหน้าตอนนี้เป็นยังไงนะจ๊ะคือเจ๊ไม่ได้ทาสกินแคร์มาแล้ว2วันเหมือนเดิมกับการทดสอบสกินแคร์ต่างๆของเจ๊ก็คือต้องให้เห็นผิวจริงๆของเจ๊ก่อนว่าผิวจริงๆมันเป็นยังไงนะการไม่ทาสกินแคร์2วันของเจ๊ก็คือมันจะมีความแบบผิวหน้าเริ่มมีความปริแตกแสบคันยิบยิบแล้วก็มีความร้อนรู้สึกว่ามีความร้อนอย่างสูงเลยใต้ผิวนะจ๊ะเจ๊ก็ให้มาดูทีละอย่างเลยด้วยความที่คลิปนั้นเป็นคลิป skincare routine แบบซองสำหรับคนมีริ้วรอยเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูริ้วรอยว่ามีตรงไหนบ้างนะจะได้ดูว่าเฮ้ยมันดีขึ้นจริงเปล่า แล้วก็ผิวใกล้ๆริ้วรอยที่เห็นอาจจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพอไม่ได้บำรุงปุ๊บสิวอุดตันขึ้นเลยผิวมันแตกนะริ้วรอยประมาณตรงนี้เนี่ยอะ จะเห็นว่าเจ๊ทาสกินแคร์ถึงคอทุกครั้งนะทุกคน เจ๊กลัวคอเหี่ยว คอเหี่ยวนี่เอากลับมายากพอๆกับหน้าเลยเด้อ อาจจะยากกว่าด้วยซ้ำไป และนี่ก็คือวันที่2ที่เจ๊ใช้สกินแคร์ซองของ POND'S จ้ะ สวัสดีทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 7 นะที่เจ๊เก็บผลการใช้สกินแคร์ซองของ POND'S ตัวนี้นะ เดี๋ยวเจ๊มาทาให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายก่อนเก็บผลนะคะคุณคะ คือใครเป็นไงไม่รู้นะ แต่เจ๊ใช้ตัว essence เปลืองมาก นี่คือ 7 วันเจ๊ใช้ 3 ซอง อันนี้ก็คือใช้ครั้งนี้ก็น่าจะหมดแล้วหรือไม่ก็ได้อีกสักประมาณ 2 ครั้งนะทุกคนคะแต่ว่าอย่างว่าแหละเจ๊ทาหน้ารวมไปถึงคอเลยก็เลยเยอะ ทุกคนรู้สึกดีทุกครั้งที่สกินแคร์ลงหน้า เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยหน้าแห้งๆนานๆแบบผิวข้างใต้มันโคตรร้อนเลย แล้วพอลงสกินแคร์ลง essence ลงเซรั่มปุ๊บมันก็จะแบบหายร้อนเย็นขึ้นมา ขั้นตอนถัดมาก็คือเซรั่มสำหรับเซรั่มเนี่ยเจ๊ใช้ 7 วันประมาณ 2 ซองนะอีกซองนึงหายไปแล้วอะมันหมดแล้วมันก็หายไปแล้วนะคะ <laughs> ดีจนแบนอันเนี้ย7 วันเจ๊ใช้ 2 ซองนะ ครั้งนี้ก็น่าจะหมดละตัวเซรั่มนะเหมือนจะใช้ essence เปลืองกว่า พอดูใกล้ๆจะเห็นว่าผิวมันเปลี่ยนไปมากเห็นปะค่ะวันแรกอะที่เจ๊ทำอย่างเงี้ยมันจะมีริ้วของผิวขึ้นเต็มตรงนี้เลยใช่ปะแล้วก็ข้างใต้ตอนเนี้ยมันไม่ใช่หายไปหมดหรอกแต่ว่ามันเหลือน้อยแล้วผิวมันก็จะดูแบบดูมีความมีน้ำมีนวลมากขึ้นแล้วก็รอยใต้ตาตรงรอยหางตาตรงนี้มันมีอยู่แหละแต่มันน้อยลงผิวแบบมันดูแน่นขึ้นเนี่ยคือตัวอย่างของผิวที่มีความชุ่มชื้นถึงพร้อมนะคนผิวมันจะดูแน่นๆเวลาจับเนี่ยจะรู้สึกว่าผิวมันแบบมันจะเด้งแล้วมันก็จะมีความแน่นหนึบมากกว่านะสกินแคร์แบบซองในเซเว่นอะก็ได้นะทุกคนแต่ว่าต้องมีวินัยแค่นั้นเองต้องทาแบบให้สม่ำเสมอแค่นั้นเอง เนี่ย ก่อนหน้านี้เจ๊ทำคลิปอะไรสักอย่างทำคลิปรีวิวสกินแคร์ฝ้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคนมาบอกว่าโอ๊ยพูดมากจังไม่เข้าเรื่องสักทีอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ขอบอกก่อนเลยนะว่าที่ต้องอธิบายเรื่องส่วนผสมให้ฟังทุกครั้งเนี่ยก็เพราะว่าเฮ้ยทุกคนจะเอาอะไรลงหน้าจะไม่สนใจเลยเหรอว่าไอ้ที่มันอยู่ในเนี้ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างเผื่อที่เราจะแบบว่าพอเห็นส่วนประกอบปุ๊บเฮ้ยเราแพ้ตัวนี้หรือเราชอบตัวนี้เราตัวนี้มันดีกับผิวเราก็จะได้ดึงมาใช้ให้มันตรงปัญหาไงอันนี้เป็นสิ่งที่เจ๊ ต้องแจ้งทุกครั้งว่าส่วนประกอบมันคืออะไรนะคะทุกคนคะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่การนอกเรื่องนี่คือการเข้าเรื่องโดยตรงเลยนะคะทุกคนคะต้องรู้นะว่าตัวเองอะมีปัญหาอะไรแล้วสิ่งที่เอามาใช้อะมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างช่วยปัญหาของเราได้ไหมโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเจ๊จะให้ดูทีละตัวแล้วกันนะตัว essence ที่เจ๊ใช้อะเจ๊ใช้3ซอง7วันนะคะทุกคนชื่อเต็มๆคือ POND'S Miracle Ultimate Youth Essence นะคะทุกคนตัวนี้เป็นตัว Essence ที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูผิวแล้วก็กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่าทำไมต้องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวเก่ารู้ไหมเพราะว่าคนที่อายุมากขึ้นอ่ะการผลัดเซลล์ผิวมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะไม่ใช่ cycle 28-30 วันผิวมันจะผลัดช้ากว่านั้นแล้วพอผิวมันไม่ได้ผลัดมันก็จะทับถมทับถมทับถมกลายเป็นเซลล์ผิวตายแบบบนหน้าของเราเนี่ยผิวมันก็จะหยาบมีริ้วรอยมันจะหมองคล้ำผิวใหม่มันก็ไม่ได้ออกมาสักทีนะคะฉะนั้นส่วนผสมหลักๆของเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยผิวใหม่ทำให้ริ้วรอยจุดด่างๆมันลดเลือนลงแล้วก็ทำให้ผิวใหม่ผลัดออกมาแล้วแบบกระจ่างใสขึ้นส่วนผสมหลักๆเดี๋ยวเจ๊อ่านตามข้างหลังนี้เลยนะคะทุกคนเวลาใช้ของดูข้างหลังด้วยนะคะพลิกหลังซองดูด้วยเขามี hyaluronic คูณ3นะคะทุกคนก็ทำให้ผิวมันชุ่มชื้นล้ำลึกขึ้นไปอีกนะคะตัวต่อมาคือ peptide booster เนี่ยก็คือกระชับผิวแล้วก็ให้ผิวมันเต่งตึงดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะทุกคนตัวถัดมา Bifida Ferment เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นบำรุงแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวนะทุกคนให้ผิวมันดูสุขภาพดีนะคะตัวถัดมาคือวิตามิน B3 ตัวนี้ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะจ๊ะถัดมาคือสาหร่ายสีแดงจากประเทศฝรั่งเศสตัวนี้จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะลดการเกิดริ้วรอยแล้วก็ตัวสุดท้ายคือคอลลาเจนซึ่งตัวนี้ก็จะมาช่วยฟื้นฟูบำรุงแล้วก็ทำให้ผิวมันเรียบมันนิ่มแล้วก็มันฟูมีความแข็งแรงขึ้นนะคะนี่คือ essence นะคะเนื้อ essence เนี่ยก็คือจะมีความคล้ายๆน้ำนะทุกคน เนี่ยก็จะเบาๆแบบนี้คล้ายๆน้ำมีความเหลวซึมเร็วและไม่ทิ้งความมันเพราะว่า base ของ essence และเซรั่มเนี่ยก็คือน้ำนั่นแหละอ่ะเห็นปะมันก็จะไม่ทิ้งความมันเลย ฉะนั้นไม่ว่าคนผิวแห้งผิวมันผิวขาดน้ำคือทุกสภาพผิวใช้ได้นะคะตัวถัดมาก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะทุกคน POND'S Miracle Hya Collagen Filler Serum ตัวนี้เขาให้คำนิยามมาว่าเป็นฟิลเลอร์ก็คือการช่วยเติมเต็มรอยเหี่ยวนั่นเองนะคะของเขาความว่าเหี่ยวพูดเบาๆก็เจ็บว่ะส่วนผสมของเขานะคะมาดูทีละตัวเลยอ่ะก็จะมี 3D Hyaluronic Acid นะคะทุกคนตัวนี้ก็จะทำให้ผิวมันชุ่มชื้นนะมาเขาใส่ไฮยาทั้ง2ตัวเลยมี Retinol C Retinol เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะคอลลาเจนช่วยในเรื่องของการเติมเต็มผิวให้แข็งแรงอิ่มฟูนะคะแล้วก็วิตามิน B3 นะเหมือนกันนะคะแล้วก็ Prebiotic Complex นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมี 50 เท่าพลังสารให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงผิวแล้วก็สามารถที่จัดการเรื่องริ้วรอยได้ใน 7 วันนะคะผิวดูกระจ่างใสอ่อนวัยพร้อมความเข้มข้นของ hyaluronic acid และคอลลาเจนสูงสุดอ่ะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซรั่มใช้ถัดมาจาก essence นะคะทุกคนอ่ะเซรั่มก็เขาจะให้มาในรูปแบบแบบนี้เหมือนจะหนักนะแต่พอเนี่ยเห็นปะพอพลิกแขนปุ๊บมันไหลออกมาเป็นน้ำเลยซึ่งพอ เราเกลี่ยงไปบนมือหลังมือปุ๊บมันก็จะหายไปแบบนี้เลยนะคะทุกคน essence และเซรั่มมันมีความแตกต่างกันอยู่หน่อยนึงก็คือความเข้มข้นในตัวของสารบำรุงแค่นั้นเลยนะคะ essence จะมีความเข้มข้นของสารบำรุงน้อยกว่าเซรั่มแต่สภาพของมันก็คือจะมาในรูปแบบน้ำหรือรูปแบบเหลวๆซึมง่ายซึมเร็วตรงเข้าสู่เซลล์ผิวบำรุงเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะและที่สำคัญคือส่วนใหญ่ไม่มีน้ำมันในเป็นส่วนผสมเลยนะคะเพื่อที่จะให้มันแบบเข้าไปสู่ผิวได้รวดเร็วนั่นเองนะคะ เป็นไงกับผลการใช้งานของเจ7วันแทบไม่ต้องพูดอะไรแล้วเพราะมันเห็นชัดมากอะวันแรกที่เจใช้ก็7สิงหานะคะผิวอะคือสภาพอย่างที่เห็นตอนแรกเลยก็คือมันพอผิวแห้งอะมันก็จะแบบมีความคล้ำริ้วรอยก็จะชัดขึ้นจุดด่างดำก็จะชัดขึ้นเนาะคอลลาเจนอีลาสตินมันก็น้อยลงอะทุกคนความยืดหยุ่นมันน้อยลงเลยจากเห็นกันตอนที่เจลองจับผิวจับแก้มตัวเองเนี่ยจับแล้วก็ดึงอะจะรู้สึกว่าผิวมันดูรู้สึกว่ามันบางแล้วมันคืนตัวช้านะคะแต่พอใช้มา7วันเข้าสู่วันที่13สิงหาเนี่ยจะเห็นได้ว่าผิวเจ๊มันมีความแบบมันกระจ่างขึ้นมันใสขึ้นมันดูมีน้ำขึ้นอะทุกคนแล้วก็พอผิวมันชุ่มชื้นมีน้ำเนี่ยพวกริ้วรอยมันก็จะน้อยลงแล้วก็จุดด่างดำก็น้อยลงด้วยนะคะผิวใหม่มันแบบได้เผยออกมาเต็มที่อะไรเงี้ยพอเห็นได้ชัดมากคือแทบไม่ต้องพูดเลยถ้าเอา2วันนี้มาเทียบกันทุกคนก็จะแบบโอ้อย่างนี้เลยเหรอวะเนี่ยค่ะทุกคนสรุปก็คือPOND'S ซองสีแดงนะคะรุ่นนี้มันเหมาะมากกับคนที่มีริ้วรอยแล้วผิวเริ่มมีการผลัดตัวช้าลงทำให้เกิดริ้วรอยความหมองคล้ำหรือเกิดจุดด่างดำนะคะตัวนี้เหมาะมากนะคะทุกคนเป็นสกินแคร์ราคาไม่แพงแล้วเหมาะกับโต๊ะเครื่องแป้งของสาวสวยสายเกลือแบบเรานะคะก็ดีจริงๆแหละถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาแบบเจนะก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะคะอันนี้ขายในเซเว่นทั่วไปเลยนะคะบรรจุ7มิลลิลิตรทั้ง essence แล้วก็เซรั่มเลยนะจ๊ะ แล้วนี่ก็คือ SkincareRoutine นะคะจากสกินแคร์แบบซองในหมวดของผิวมีริ้วรอยแล้วก็ขาดน้ำนะจ๊ะย้ำอีกทีคนที่ผิวขาดน้ำแต่ว่ามีน้ำมันเคลือบผิวธรรมชาติอยู่แล้วก็ใช้ essence เซรั่ม2ตัวนี้พอคนที่ผิวแห้งแบบเจ๊ใช้ essence เซรั่มแต่ไม่มีน้ำมันเคลือบผิวเองก็ใช้ครีมเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวครีมมันจะได้ช่วยไม่ให้พวก essence เซรั่มที่เราลงไปตอนแรกมันเลยออกมาเร็วรู้ปะพอผิวไม่มีความอิ่มน้ำชุ่มน้ำปุ๊บก็จะแต่งหน้าได้เรียบเนียนแล้วก็เครื่องสำอางติดหน้าดีแบบนี้นะคะทุกคน เจ๊ทำให้แล้วตามคำขอนะในคอมเมนต์ที่ขอมาเจ๊ตอบไปว่าจะทำให้ตามสัญญาแล้วนะจ๊ะใครอยากให้เจ๊ทำคลิปอะไรอีกก็สามารถที่จะบอกกันมาได้ใต้คอมเมนต์แหละทุกคนเจ๊อ่านคอมเมนต์ทุกอันช้าบ้างเร็วบ้างแค่นั้นเองนะคะแต่จะเจอกันไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าไม่ได้กด follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนใน Facebook Fanpage นะคะจะได้เจอกันอีกหรือถ้าเกิดว่าใครดูใน YouTube เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้นะคะจะได้มาเจอใหม่คลิปหน้าจ้าแต่คลิปนี้เจ๊ขอลาไปถ่าย TikTok ก่อนนะคะเพราะว่าเมคอัพวันนี้คือมันลดมันจึ้งมากเลยนะคะทุกคนค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบาย